สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบะเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ ของวันที่ 31 นะครับ เดือน 3 นะ เดือนมีนาคม 2566 นะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ สิ้นเดือนแล้วนะ สุดท้ายสุดๆแล้ววันนี้หุ้นนิเคอิเช้าก็ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ สีฟ้าสีฟ้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละ2คลิปนะครับ2รอบนะ หุ้นนิเคอิเช้า 9:30 กับหุ้นนิเคอิบ่ายโมงตรงนะครับ วันละ2คลิป2รอบนะครับ เสาร์ อาทิตย์ไม่มีนะวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยวันสุดท้ายนะครับ ต้อง ให้เฮงๆนะครับ ให้เฮงๆขอให้ทุกท่านดวงดีนะครับ จะได้มีเงินใช้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตาม ใครกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีมีอยู่มีกินว่างั้นเถอะ ที่สำคัญก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ใครเป็นความดันเป็นเบาหวาน เขาบอกว่าไม่มีทางรักษาหายได้ แต่ก็มีทางทำให้บรรเทาโดยการ จำกัดอาหาร การพักผ่อน การอะไรพวกนี้มันก็จะบรรเทาดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเห็นข้างๆบ้านเขาโอ้น่าสงสารจังเลย เป็นความดันเป็นเบาหวานนะ มัน ตัดขาทิ้งแล้วอ่ะประมาณนี้ ตาก็บอดอะไรเงี้ยประมาณนี้ทรมานเนาะ ขอให้สุขภาพทุกๆท่านแข็งแรงกันแล้วกันนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับประมาณนี้วันนี้นี่คืออีกเช้าวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว แล้วก็สิ้นเดือนด้วย มีอะไรมาฝากท่านบ้างก็มาชมกันนะครับ นิเคอิเช้าวันนี้มี เลขสูงนะ890นะครับ เน้นที่8นะ90ใครชอบ9กับ0ก็จัดไปนะครับ แต่อาจารย์ขอฟันธงที่8แล้วกันนะ ใครชอบก็ว่ากันไปลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ8อะไรคะนี่8228 8338 8448 8558 8668นะครับ ส่วน9ก็9229 9339 9449 9 9 5 5 9 9 6 6 9 นะครับ ส่วนตัวรอง คือ0นะ0นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวฟันธงขอเน้นที่8แล้วกันนะครับใครชอบด้วยก็ว่ากันไปใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ วิ่งรูดนะครับตามนี้ นิเคอิเช้า ออกทุกวันทุกวันพรุ่งนี้วัน เอาสีน้ำเงินแล้วกัน ครับ8กับ9นะครับตัวรองคือ0นะใครชอบ0ก็จัดไปเน้น8กับ9นะครับเน้น8กับ9ถ้า8กับ9ไม่มั่นใจก็รูดไปเลยประมาณนี้ผู้เจาะก็อยู่ตามนี้นะครับ8นะ8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6ถ้า0มาก็0 2 0 3 0 4นะครับประมาณนี้นะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับ เน้นทางด้านหน้านี้นะครับทางด้านหน้านี้นะ ส่วนทางท้ายๆนี่ส่วนทางท้ายๆนี่ก็เบาๆก็แล้วกันเนี่ยเอา ทางท้ายๆนี่ก็เบาๆนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ศูนย์นิเคอิเช้าพบกันอีกทีก็หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับนิเคอิเช้าก็มีตามนี้ประกัน8 9 0เน้นที่8นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน เฮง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 โชคดีโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้มาพบกันใหม่นิเคอิบ่ายนะครับเช้านี้ก็ขอให้ เด้งๆได้เฮได้กรีดกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ